เดี๋ยวก็ลงแล้วค่ะ
มันแล้วแต่คนครับไม่ใช่คนเดียวกันไม่เออ
สวยจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่องส่องนี่ดวงดวงดวงจันทร์ดวงจันทร์
คนครับเป็นง่า
ไม่ค่อยเห็นเนาะ
ไปไปโดนโลก ดูเราแบบ เอารับจ้างนะไปไปไปรับจ้างก็รู้เนี่ย
น้องพึ่งสวัสดีจ้า ขอบคุณนะจ้าน้องพึ่ง มืดแล้วเดี๋ยวพี่ก็กลับบ้านละ ใกล้จะถึงบ้านละ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว
ไอ้นี่ไปอยู่นอกกองมาแม่ นะ แม่ไปเจอกันหน่อย
ขอบคุณมากนะจ๊ะเจ็ดล้านดวงใจ
นิ้วก็ลงได้อยู่น่ะ ฮะ นิ้วก็ลงได้อยู่
ขอบคุณค่ะ เจ็ดล้านดวงใจกับห้าไลค์นะคะ
ข้างไหนจะข้างไหนเดี๋ยวข้างไหนนี่
ขอบคุณนะคะ
ถ้าตรงนี้แบบต้องจุก ฮะมันต้องจุกแต่มันปวดถ้ามันนิ้วล็อกแบบเนี้ยมันต้องจุก แต่ตรงแต่ตรงนอกนี่หมด ไม่ได้เล่นด้วยแม่
เดินกับเด็กๆ แม่เอื้อสวัสดีค่ะนะคะจากน้องพึ่งนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ให้ล็อกประตูแล้วตื่นประตูล่มแล้วเหรอ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีครับคุณเคนนะคะน้องเคนสวัสดีจ้าขอบคุณมากๆนะจ้า ขอบคุณนะจ้า อาศัยแสงไฟรถนี่เนาะ มันจะได้สว่าง ในบ้านลูกในบ้าน ขอบพระคุณมากๆนะคะ มาเดินเลาะนะคะ เจ็ดล้านดวงใจนะคะ ขออีกสามนาทีนะคะ ขออีกสามนาทีก็ลงไลฟ์แล้วนะคะน้องแมวยิ้มสวัสดีจ้า น้องแมวยิ้มคุณยายเจอาคุณยายวาดนะคะ ไล่ไม่จนนะคะ ขอบคุณค่ะน้องพึ่งนะคะ ขอบพระคุณนะคะเจ็ดล้านดวงใจกับ เจ็ดไลค์นะคะเอนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะตรงนี้มันสว่างดีเนาะ ตรงนี้มันสว่างดีนะคะ นี่ค่ะยามค่ำของ หมู่บ้านหมู่บ้านนี้นะคะหมู่บ้านชนบท แมวยิ้ม ค่ะพี่ขนมตาลยายวาดนะคะไล่ไม่จนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยล้านไลค์กับ เจ็ดร้อยล้านเลิฟนะคะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณ มากมาย มาดูฟ้าแดงดีกว่า มาดูฟ้าแดงนะคะ ฟ้าแดงอันนั้นดวงจันทร์ ดวงจันทร์นะคะ เมื่อกี้เสียงรถมันดังเนาะเลยปิด ปิดสักหน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ